สวัสดีครับจากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเราตอนนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าของ STIHL อย่างที่ผมเคยรีวิวไปตัวนี้เวลา เข้ามาเนี่ยกล่องเขาจะมาเป็นกล่องใหญ่นะครับ2ตัวนะครับคือกล่องใหญ่2ตัวแต่ว่าเวลาเราส่งของไปให้กับทางลูกค้าเนี่ยเราจะต้องย่อยออกมาเป็นทีละ1ตัวและที่สำคัญเนี่ยตัวในส่วนของตัวหัวกับตัวหางเราต้องแยกกันเนาะไม่งั้นเนี่ยกล่องมันจะ oversize นะครับก็คือทางขนส่งเขาอาจจะไม่รับสำหรับตัวนี้วันนี้ผมพามาดูกันก็อันนี้ผมไม่แกะกล่องตัวนี้ให้แล้วเนาะเพราะว่าผมเคยรีวิวไว้แล้วว่าอุปกรณ์ที่ได้มาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพามาดู แกะกล่องจากเวลาผมแยกแพ็คส่งไปลักษณะจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็แกะกล่องออกมาจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างและที่สำคัญเดี๋ยวมาดูวิธีการ ประกอบในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าของ STIHL ก็สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงก็เป็นตัว STIHL รุ่น FS 250นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยที่ได้รับพัสดุไปก็ไม่มีปัญหาแต่บางกรณีเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ว่าเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้า STIHL บางคนอาจจะไม่เคยใช้วิธีการประกอบอาจจะ คือไม่ชำนาญไม่ผิดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาประกอบในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้า FS 250นะครับ มาดูกันว่าวิธีการประกอบจะเป็นยังไงกันบ้างจริงๆไม่ยากนะครับตัวนี้ง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า อย่างกรณีอย่างลูกค้าหลายๆท่านที่ได้รับไปแล้วประกอบไม่เป็นเนี่ยโทรมาสอบถามหรือทักมาทางไลน์สอบถามอ่ะก็ไม่ยากนะครับตัวนี้เราสามารถดูแลกันได้ก็ผมอธิบายให้ก็ประกอบกันได้ทุกคนนะครับไม่มีปัญหาแต่วันนี้ผมมาทำคลิปวิธีการประกอบจะได้ง่ายเห็นภาพด้วยเนาะโอเคสำหรับตัวนี้ก็เป็น STIHL FS 250นะครับที่ว่ามาเป็นกล่องใหญ่เลยเนาะขออนุญาตย้ายก่อน เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าสำหรับเวลาเราร้านเราเนี่ยแพ็คส่งลูกค้าเนี่ยลักษณะที่เราแพ็คไปจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือในส่วนของตัวอันดับแรกในส่วนของตัวก้านนะครับ เราก็ต้องแยกชิ้นออกไปอันนี้เป็นในส่วนของตัวหางนะครับตัวก้านของตัวเครื่องตัดหญ้า FS 250นะครับแล้วก็ในส่วนของอีกกล่องหนึ่ง จะเป็นในส่วนของตัวหัวนะครับคือเวลา เพื่อนๆที่สั่งในส่วนของเครื่องตัดหญ้า FS 250ไม่ว่าจะเครื่องตัดหญ้ารุ่นไหนก็ตามที่เวลาร้านเราแพ็คไปเนี่ยเราจะต้องแยกแพ็คนะครับส่วนหัวกับส่วนหางนะครับแยกกันไปเนาะมี2ชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบไปเลยเนี่ยมันไม่สามารถ ขนส่งเขาไม่รับเนาะมันจะ oversize ก็ในส่วนนี้เราก็แยกเป็น2ชิ้นนะครับแต่วิธีการประกอบก็ไม่ยากเดี๋ยวผมพามาแกะกล่องดูก่อนว่าภายในเวลาได้รับไปเนี่ย ภายใน2กล่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตมาแกะกล่องเนาะตั้งกล้องทำมุมได้แค่นี้นะครับต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวลองมาแกะกับเริ่มต้นจากในส่วนของตัวหางตัวก้านเนาะ อันนี้ผมแกะอันนี้เป็นการแพ็คของที่ร้านเรานะครับเวลาผมแพ็คส่งลูกค้าผมจะแพ็คเป็นลักษณะแบบนี้เนาะไม่ต้องกลัวครับตัวนี้แน่นหนาครับ เพราะว่าเรากลัวว่าของจะเสียหายเนาะก่อนถึงมือลูกค้าเราจะต้องแพ็คลักษณะที่ว่าให้มัน อยู่รูปมากที่สุดเนาะ ตัวนี้ แพ็คยากนะครับผมเอาจริงต้องหั่นกล่อง เวลาเครื่องตัดหญ้าทีนึงเนี่ย ที่ร้านเราเวลาใช้เวลาในการแพ็คเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวหางนะครับ อันนี้ของน้องๆที่ร้านเขาก็จะห่อไปในส่วนของลักษณะตัวนี้ ตัว ก้านเนาะ ก้านเครื่องตัดหญ้าตัว FS 250นะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีอะไรกันบ้าง และเดี๋ยวลองมาประกอบกันดูง่ายๆครับ ตัวนี้วิธีการประกอบ ในส่วนของตัวหัวเนาะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ในส่วนของตัวหัว ผมแกะเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแพ็คอีกทีนึง นะครับขออนุญาตแกะเลย อันนี้อุตส่าห์แพ็คแล้ว น้องๆเขาบ่นแน่นอน แกะทำไมอีก จริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆเห็นวิธีการประกอบ ลักษณะภายในของผมอาจจะซ้อนกล่องมาอีก2ชั้นนะครับ ในส่วนของตัวหัว ตัวกล่องด้านในเนี่ยจะยึดล็อกไม่ให้ตัวหัวขยับเนาะเป็นการล็อกทำให้ปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของตัวแฮนด์ผมจะตัดกล่องมาลักษณะนี้ ซ้อนกล่อง2ชั้นนะครับ ปึ๊บเอาออกมาก่อน เพื่อความปลอดภัยในสินค้าเนาะก่อนถึงมือลูกค้าต้องได้รับในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ อันนี้แกะอีกชั้น น้องๆบอกแพ็คอย่างดีแล้วแกะอีกแล้ว อันนี้นะครับภายใน เดี๋ยวผมพามาดูในภายในกล่องกัน นี่นะครับ ในส่วนของตัวหัว ตัวแฮนด์แล้วก็เอกสาร คู่มือฉบับเล่มแท้ใบมีดแล้วก็ตัวเอกสารของที่ร้านเราเนาะวิธีการใช้งานการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การผสมน้ำมันเอกสาร นี่นะครับ จะออกมาลักษณะแบบนี้เปิดมาปึ๊บ นี่นะครับเราแพ็คไปอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นกล่องของตัวเครื่องของเขาเราก็เอามา ทำให้เครื่องไม่ตะแคงนะครับไม่พลิกไม่หมุนเนาะไม่โยกนะครับเวลาขนส่ง ส่งสินค้าตัวนี้ก็จะปลอดภัย กันกระแทกหลายชั้นนะครับ3ชั้นเลย อันนี้อุปกรณ์ ก็ที่เขามาก็จะเป็นถุงมาอย่างนี้ลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาแยกชิ้นให้ดูแต่ว่าอันนี้มันซีลมาจากโรงงานเลยเนาะ ครับผม ในส่วนของตัว อันนี้เป็นสายสะพายบ่าคู่นะครับของ250 FS 250เนาะ ในส่วนของตัวหัวตัวนี้เราถอดตัวนี้เราจะ ยึดไว้เช่นเดิมนะครับตัวนี้ติดกับตัวหัวไว้เลยแล้วก็เวลาใส่ก็คือใช้ในส่วนของตัว หางเนี่ยใส่เข้าในช่องตรงนี้เนาะกกหาง ตรงนี้เป็นชุดกกหางเขาจะมีแกนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าตอนประกอบอันนี้แฮนด์นะครับ อุปกรณ์ประกอบก็จะอยู่ข้างในถุง ทั้งหมด อันนี้บางใบน็อตเขาก็จะยึดมาเรียบร้อยแล้วก็ติดในส่วนของตัวเบลดอีกทีนึงแล้วก็ยางสีดำตัวนี้บางทีลูกค้าถามว่ายางใส่ยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย อันนี้ตัว จับ ตัวจับสายคล้องหูเกี่ยวสายสะพายเนาะตัวนี้ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาตามนี้เลยครบทุกอย่างนะครับของแท้ STIHL ลิขสิทธิ์แท้แข็งแรงใช้งานทนทานครับพวกนี้ อันนี้โอเคเดี๋ยวผมพามาดูวิธีการประกอบคร่าวๆกันเนาะ ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเวลาเราแกะกล่องออกมาสิ่งที่ได้ก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาเนาะวิธีการประกอบเดี๋ยวผมพามาพูดไปทีละอย่างก่อน อันนี้เดี๋ยวผมพามาเริ่มจากตัวอันนี้ดีกว่าวิธีจะประกอบให้ง่ายเนาะตัวนี้ผมจะเริ่มจากในส่วนของตัวบังใบนะครับบังใบอันนี้เป็นเวลาเราแกะออกมาส่วนที่เป็นบังใบเขาจะมาในแพ็กเกจ ห่อมาอย่างนี้เลยนะครับและในส่วนของตัวนี้ก็จะมีตัวบังใบแล้วก็ตัว เป็นยางสีดำตัวนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ยจะมีตรงนี้ที่ติดมาอีกก็คือในส่วนของตัวเบลดนะครับไว้สำหรับเวลาเราใช้กระปุกสายเอ็นตัวนี้จะเป็นตัวตัดสายเอ็นไม่ให้ยาวเกินไปเนาะติดกับตัวบังใบวิธีการประกอบอันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับกรณีที่แกะออกมาก็จะได้มาอุปกรณ์ประมาณนี้เลยครับผมก็อย่างที่ผมว่านะครับอันนี้จะเป็นยางใส่ด้านล่างของตัวบังใบเนาะ อันนี้ตัวบังใบของเขา ตัวน็อตยึดเขาจะมาติดมันจะไม่ร่วงนะครับตัวนี้ติดมา กับตัวตำแหน่งที่เราจะยึดกับหัวเกียร์เนาะ ติดมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวเบลดแล้วก็น็อตอันนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว ตัวเวลาเราใช้งานก็คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเวลาเราประกอบก็ง่ายๆนะครับก็จะมีตัวบล็อกขันหัวเทียนสังเกตดูบล็อกขันหัวเทียนเนี่ยตัวนี้เขาจะตรงฝั่งด้านปลายตัวนี้เขาจะมาเป็นประแจ เป็นหัวจีบหัวท็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับในการประกอบ ง่ายๆเลยตัวนี้ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมเพื่อนๆบางคนถามกันเข้ามานะครับว่าตัวนี้ ใส่ยังไงจริงๆแล้วสังเกตดูนะครับ ตรงนี้เขาจะมีรูปบอก ตัวนี้ยึดยังไงสังเกตดูนะครับลูกศรเขาจะมีตรงนี้ ให้เสียบสังเกตตรงช่องตัวยางสีดำตัวเนี้ย เขาจะมีแถบที่สอดเข้าไปเนาะวิธีการใส่ ง่ายๆเลยก็นี่นะครับ ตรงนี้ด้านนี้เห็นไหมครับตัวนี้เขาจะเป็นบ่าล็อกตัวนี้ เราเสียบเข้ามานะครับเอาเข้าไปเลยปึ๊บ ลูดไปเลย โอเคอันนี้เรียบร้อยเขาจะเข้าล็อกของเขาตรงนี้ นะครับตรงนี้เขาจะเป็นบ่าล็อกของเขา ให้เข้ารูปกันแค่นี้เองครับตัวนี้ง่ายๆแต่เวลาถ้าเราจะถอดใช้ตัวนี้เลยบล็อก แย่ตรงนี้ปึ๊บ นิดนึงแล้วก็ ลูดขึ้นมา ให้เขาออกจากล็อกของเขาเนาะ นี่ ออก เนี่ยครับถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับเป็นการดีไซน์ของเขาเนาะวิธีการใช้งานถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับ เป็นจุดแข็งของ STIHL นะครับการออกแบบอันนี้ผมใส่กลับเข้าไปก่อนเนาะ blade ถามว่าติดตรงไหนสังเกตดูตรงยางสีดำเขาจะมีรูตรงนี้นะครับไว้สำหรับยึดน็อตก็เสียบเข้ามา ตรงนี้ก็เขาจะทำมาเป็นรูเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นคมนะครับระมัดระวังนิดนึงตัวนี้จะคมเนาะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ง่ายๆยึดน็อต เวลาเราอยู่คนเดียวก็ประกอบได้นะครับไม่ยากนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง หมุนเข้าเลยปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสายเอ็นนะครับจะติดหรือไม่ติดก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติคนที่ใช้สายเอ็นตัวนี้ก็จะอำนวยความสะดวกมากนะครับยิ่งเป็นแบบ auto cut ที่ว่าเรา เวลาสายเอ็นหมดเนี่ย เดี๋ยวยึด ก่อนปึ๊บ เวลา auto cut เนี่ย เวลาเรากระแทกสายเอ็นสลัดออกเนี่ยถ้ามันยาวเกินไปจะชนกับในส่วนของตัว บางใบตัวนี้เขาจะเป็นตัวตัดในส่วนของสายเอ็นนะครับ อันดับแรกอย่างที่ผมว่านะครับผมจะเริ่มต้นจากการประกอบตัวนี้ก่อน ตัวบางใบให้ติดกับหัวเกียร์เขาก็จะมีตำแหน่งมาเรียบร้อยเลยนะครับเข้าไม่ยากนะครับตัวนี้ ถ้าเราเวลาเราประกอบตัวนี้เสร็จปั๊บคือเอาง่ายๆว่าเอาตัวบางใบเป็นฐานเวลาเราวาง มันก็จะง่ายเนาะ นี่ครับก็แค่หมุนเนาะสี่ตัวเข้าไปตามรูแค่นั้นเองตัวนี้เขาจะเป็นฐานติดกับหัวเกียร์อยู่แล้ว อันนี้มาประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ โอเค ก็ยึดให้แน่นแค่นั้นเองครับตัวนี้ อันนี้ประกอบ ในส่วนของตัว บางใบก่อนอันนี้ผมขออนุญาตยังไม่ยึดเนาะใช้เวลานานเกินไป ครับผมตัวต่อมาเวลาเรามาประกอบผมจะมาประกอบในส่วนของตัวแฮนด์เดี๋ยวผมตัวนี้มันจะตัวประกับเนี่ยจะติดมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราคลายเนาะสี่ตัวนี้ออกเนี่ยตัวนี้มันจะแยกมาเป็น3ชิ้นนะครับไม่ต้องตกใจเนาะเหลือเราประกอบเข้าไปง่ายๆเลย แล้วก็ตัวที่ผมจะมาใส่ต่อไปอันดับต่อไปที่ผมจะใส่ก็จะเป็นในส่วนของตัว หูเกี่ยวสายสะพายก่อนอันนี้สังเกตดูนะครับพอผมประกอบตัวบางใบเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเอาตัวนี้เป็นฐาน เวลาเราประกอบส่วนอื่นๆก็จะง่ายอันนี้ก็ไม่ยากนะครับตัวนี้เขาจะมีน็อตมาอยู่ในถุงของเขาเนี่ยจะมาในถุงนี้นะครับ จะมาในถุงนี้อันนี้ที่ผมแกะออกมาอันนั้นแกะออกมาแล้วอันเนี้ยมันจะมาในถุงนี้นะครับมาพร้อมถ้วยรองจานรองใบมีดเนาะมีตัวนี้ตัวหูเกี่ยวเสร็จแล้วจะมีน็อตตัวเมีย แล้วก็น็อตตัวผู้ อีกอันหนึ่งอยู่ในซองนะครับ เวลาเราแกะออกมาระวังนะครับน็อตหายนะครับ อันนี้ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับจริงๆแล้วไม่ซีเรียส เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้ผมก็สอดเข้าไปก่อน เพราะสาเหตุหลักที่สอดเข้าไปก่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเวลาขี้เกียจมาง้างตัวนี้ใส่มันจะยากนะครับกลัวหัก จริงๆแล้วไม่น่าหักครับของ STIHL แข็งแรงอยู่แล้วเวลาอุปกรณ์ที่เขาให้มา ก็ นี่นะครับตัวเมียใส่ด้านนี้ไปให้เข้ารูปเขาจะเป็นบ่าล็อกของเขา เข้ารูปเลยหกเหลี่ยมเนาะตัวนี้เขาทำช่องมาเป็นหกเหลี่ยมใส่ตัวน็อตตัวเมียเข้าไปก่อนแล้วก็เอามือประกบไว้นิดนึงเอามือแปะไว้ไม่ให้น็อตตัวเมียร่วงนะครับน็อตตัวผู้ใส่เข้าไป หมุน ลืมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ใช้น็อตเบอร์เดียวนะครับหัวจีบที่เขาให้มาเขาจะทำให้อุปกรณ์สามารถใช้เบอร์เดียวได้แทบทุกส่วนของเครื่องเลยนะครับถอดได้ทั้งเครื่องเลยเนาะ และตัวนี้แข็งมากนะครับไม่ต้องกลัว อัดได้แม้กระทั่งเสื้อสูบเนาะตัวนี้ของเขาของแท้งานแท้ STIHL นะครับ ยึดให้แน่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปรับระดับอีกทีครับเพราะว่าถ้าเราคลายน็อตตัวด้านล่าง ให้หลวมเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะสามารถ เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ตามตำแหน่งที่เรา ต้องการเนาะแล้วแต่สรีระของแต่ละบุคคลอันนี้ผมยึดหลวมๆไว้ก่อนเนาะ อันดับต่อมา อันนี้ตัวต่อมาจะเป็นตัวไฮไลท์นะครับก็คือในส่วนของการประกอบ ไอตัวก้านกับตัวหัวนะครับตัวนี้สังเกตดูตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแกนเขาจะเป็นแกนแบบ สี่เหลี่ยมเนาะ แกนแบบสี่เหลี่ยม เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยรูตรงนี้นะครับจะต้องเข้าให้สุดไปถึงน็อตตัวนี้สามารถยึดจับได้เนาะถ้ากรณีที่ว่าแกนตัวเนี้ยไม่เข้ากับในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมในส่วนของตัวกกหางเนี่ยเขาจะดันเข้าไม่สุดนะครับตัวนี้จะไม่ถึงน็อตตัวนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราใส่เนี่ยเอาง่ายๆครับคลายน็อตตัวนี้ออกเพราะว่าเวลาผมส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยตัวนี้จะยึดติดกับตัวในส่วนของตัวกกหางอยู่แล้วเนาะ ขันออกครับ บางจังหวะอาจต้อง กอให้เร็วหน่อยเนาะเพราะว่าบางทีเวลาหมุนคลายน็อตพวกนี้มันจะช้านิดนึง จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวด้านล่างด้วยนะ มี2ตัว ถ้าเราไม่คลายออกเราจะสวมก้านเข้าไปไม่ได้นะครับมันจะฝืด กรณีเราอยู่คนเดียวเนี่ย ผมอย่างณปัจจุบันเนี่ยเวลาผมแยกส่วนไปก็คือในส่วนของตัวก้านผมจะแต่ก่อนน่ะตอนแพ็คแรกๆเนี่ยผมจะเอาในส่วนของกกหางติดกับตัวก้านแต่เวลาแพ็คเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างลำบากกล่องมันจะใหญ่นะครับมันจะไม่เข้ารูปมันกลายเป็นว่าชิ้นส่วนตัวเนี้ยผมก็กลัวที่ว่าโดนกระแทกและเสียหายเนาะ ช่วงหลังๆผมจะถอดในส่วนของตัวนี้ตัวก้านออกมากับกกหางกกหางติดไว้ส่วนหัวไปเลยไม่ต้องถอดตัวนี้เวลาใส่ก็ง่ายๆครับไม่ยาก ใส่ได้อยู่คนเดียวก็ใส่ได้ครับแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่า ใส่ยากจริงๆถามว่าถอดตัวนี้ออกก็ได้น็อตนี้2ตัวแล้วก็ รูนี้อีก4ตัวถอดกกหางออกมาเลยแล้วมาสวมกับตัวก้านก่อนเสร็จแล้วค่อยประกบเข้าไปมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเนาะแต่วันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือขี้เกียจถอดอะน็อตตัวนี้6ตัวมันค่อนข้างจะเยอะใช้วิธีสวมกกหางเข้าไปตรงนี้ได้เลย ถ้ากรณีที่ว่าอยู่กับ2คนไม่ยากครับคนนึงเวลาสวมเข้าไปถ้ามันลงไม่สุดแสดงว่าตัว แกนของเขาไม่เข้ากับในส่วนของช่องกกหางเกาะช่องสี่เหลี่ยมกกหางเนาะก็อีกคนนึงอาจจะหมุนในส่วนของตัวหัวเกียร์ หมุนในส่วนของตัวปลายหัวเกียร์นะครับให้ขยับ พอตัวนี้ นี่นะครับ หมุนตัวนี้ขยับตัวแกนอ่ะเขาก็จะหมุนตามเนาะ ค่อยๆขยับแล้วก็ดันเข้าไปด้วยมันก็จะเข้าถ้าลงล็อกเสร็จปั๊บเขาก็จะเข้าได้สุดนะครับ รูตรงนี้จะตรงกับรูตรงนี้ก็คือสามารถยึดน็อตได้ล็อกในส่วนของตัวก้านได้แต่กรณีถ้าอยู่คนเดียวไม่อยากถอดตัวนี้ใช้วิธีไหนผมใช้วิธีก็อันนี้ขออนุญาตนะครับอาจจะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเตรียมพื้นที่นิดนึงอาจจะใช้ ให้น้องชายมาจับกล้องแป๊บนึงนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมตัวนี้วิธีการใส่ในส่วนของตัวหางเข้ากับตัวหัวนะครับให้ตัวอย่างที่ผมว่านะครับแกนเขาจะเป็นแกนสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตัวกกหางเขาตัวนี้มันมืดเนาะข้างในเห็นไหมครับจุดดำๆอยู่ข้างในอันนี้มันมืดมาก มันก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมเช่นกันนะครับเวลาถ้าเขาลงตามล็อกของเขาเนี่ยเขาก็จะเข้าได้สุดนะครับก็คือตัวรูตัวนี้จะเข้ามากับตรงกับรูนี้ให้เรายึดน็อตได้นะครับ สังเกตดูนะครับแล้วกรณีที่ว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าในส่วนของตัวพลาสติกตัวสีขาวตัวนี้นะครับของ STIHL เช่นกันเนาะตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นบูทนะครับถามว่ามันเข้าไม่สุดติดตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นบูทนะครับไม่ให้เขาแกว่งมากเนาะเวลาเราใช้งานเป็นบูทเพิ่มความนุ่มนวลนะครับตัวนี้วิธีการง่ายๆเลยของผมเทคนิคง่ายๆนะครับเวลาเราสวมโดยที่เราไม่แกะตัวนี้ออกก็คือให้ง่ายๆผมใช้ในส่วนของตัว 2 ทีนะครับ เอา2ทีแต้มเลย เวลาเราดันเข้าอย่าลืมนะครับเวลาเครื่องใหม่ๆตัวนี้เขาจะรัดแน่นมากเวลาเราดันเข้าเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากเนาะตัวนี้ผมเอา2ทีแต้ม เวลาเราค่อยๆขยับเข้ามันจะง่ายมันจะลื่นหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่แต้มไม่มี2ทีเนี่ยเอาง่ายๆครับโอ้โหมันจะฝืดมากตัวนี้ฟิตเปรี้ยเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมใช้วิธีอันนี้สมมุติว่ากรณีอย่างที่ผมอยู่คนเดียวเนาะกรณีที่ว่าเราอยู่คนเดียวจะให้ง่ายผมใช้ขออนุญาตละกันเนาะ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วพยายามเล็งตัวเนี้ยให้เข้ารูปกับตัวด้านในก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ 100% นะครับเวลาเราใส่สวมเข้าไปอันนี้ผมขออนุญาต กรณียกตัวอย่างอยู่คนเดียวเนาะอันนี้ผมขออนุญาตใช้เท้าเลยนะครับนี่นะครับอันนี้พอเราใส่2ทีมจะง่ายสังเกตดูลักษณะเนี้ยคือเข้าไม่สุดนะครับพอเรา ดันเข้าไปชนเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้แล้วลักษณะนี้แสดงว่าแกนเขาจะไม่เข้ากับกกหางเนาะวิธีเราก็ค่อยๆขยับนะครับ ลักษณะนี้แสดงว่าเริ่มเข้าละเข้าแล้ว โอเคพอเข้าเสร็จปั๊บ โอเคเราก็หาตำแหน่งตัวนี้ยึดน็อตเลย สังเกตดูพอเข้าเขาเข้าแล้วตรงแล้วตัวนี้เขาจะเข้าไปด้านในรูตรงตัวก้านนะครับ ตั้งเลย แล้วก็ง่ายๆยึดน็อต ให้รูตรงด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารูไม่ตรงเราจะยึดน็อตเข้าไปไม่สุดนะครับน็อตมี2ตัวเนาะ ก็ หมุนเข้าไปเลย ง่ายๆนะครับอยู่คนเดียวก็สามารถประกอบได้เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีของผมนะครับเพื่อนๆมีวิธี ไหนง่ายก็อาจจะแนะนำเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนะครับตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าหันมาใช้ในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้า STIHL FS 250 กันเยอะเพราะว่าอย่างที่ว่าครับน้ำหนักเบาแล้วก็ แรงนะครับตัวนี้ก็ยึดน็อตตามที่เขาให้มาแค่นี้เอง แค่ตึงมือครับโอเคก็ง่ายๆนะครับส่วนต่อไปในส่วนของตัว แฮนด์นะครับตัวนี้ สังเกตดูตัวนี้เขาก็จะมีน็อตติดมาในส่วนของตัวแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับให้คลายน็อตตัวนี้ออกก่อน ให้คลายตัวนี้ออกก่อน ปึ๊บ โอเคถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน โอเคหลังจากนั้นก็ โอเคนี่ผมคลายน็อตตัวนี้วางไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็4ตัวนะครับ สังเกตดูเวลาเราถอดออกมาตัวเนี้ย ถอดขันน็อตคลายน็อต4ตัวตัวนี้เสร็จปั๊บเขาจะตกลงมาออกแยกออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใส่ผิดตัวนี้ไม่มีคำว่าผิดเนาะ เราใช้งานของพวกนี้ไม่มีคำว่าผิด โอเคแยกออกมาเป็นชิ้นๆลักษณะนี้เลยครับประกับด้านล่าง แล้วก็ตัวนี้ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ว่าเราใส่คือเขาจะเข้าตัวนี้บ่าล็อกตัวนี้เขาจะล็อกพอดีกับตัวก้านนะครับแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราใส่ไปเห็นไหมครับตัวนี้จะไม่ลงเพราะว่าตัวนี้จะเป็นฝั่งตัวจับกับตัวแฮนด์เนาะ เวลาใส่ก็เนี่ยครับ ปรับได้ตามใจชอบอันนี้เราเอาง่ายๆครับเราประกบเสร็จปั๊บเราล็อกไว้ก่อน ล็อกให้เขาเข้ารูปก่อนนิดนึง จะได้ไม่ร่วง นี่ครับเอามือรองไว้ด้วยนิดนึง แค่นี้ก็จะไม่ร่วงแล้วเนาะ โอเคอันนี้ก็เอามือออกได้ ตัวนี้เราค่อยมาปรับนะครับว่าเราจะชอบฝั่งไหนมากฝั่งไหนน้อยแล้วแต่เราขยับหาตำแหน่งสรีระของเราที่เราชอบนะครับตัวนี้ผมล็อกไว้นิดนึงให้ตึงมือก่อน ง่ายๆครับการประกอบเครื่องตัดหญ้าตัว FS 250 ทำเองได้ครับ ง่ายๆอันนี้ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานกันอยู่แล้ว อาจจะ ไม่จำเป็นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ในส่วนของตัวนี่นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย โอเคเข้าล็อกแล้ว เช่นกันนะครับตัวนี้ฝั่งด้านหนึ่งเขาจะเป็น ตัวรูป ตัวให้ตัวเมียเป็นบ่าล็อกเขาไว้อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีบ่าล็อกเนาะฝั่งนี้จะไม่มีบ่าล็อกก็ ใส่เข้ามา หมุนเข้าแค่นั้นเอง หาตำแหน่งได้ตามที่เรา ต้องการให้เหมาะสมกับสรีระของเรานะครับใจเย็นๆนะครับพวกนี้ ไม่ต้องรีบเนาะโอเคแค่ตึงมือโอเคแน่นเรียบร้อยตัวนี้ก็ที่เขาให้มาก็สังเกตดูตัวนี้นะครับเป็นตัว ติดตัวสายเก็บสายตัวเก็บสายเนาะ เขาทำมาเป็น แบบนี้ ไม่ได้เป็นแบบ ไอ้หนวดกุ้งเนาะตัวนี้ก็เนี่ยครับถ้าเราหาตำแหน่งโอเคเราก็ดันตัวนี้เข้ามาชนกันปั๊บเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งก็ นี่ครับเอาตัวนี้เข้าสอดตรงนี้เนาะเข้าเป็นที่เก็บสายของเขา ทำมาอย่างดีเลยนะครับพวกนี้ ใส่เข้าไปโอเค แค่นี้เองนะครับง่ายๆเนาะก็วิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้าตัว FS 250 อันนี้ผมทำไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งซื้อไปแล้วอาจจะมีปัญหาด้านการประกอบเครื่องนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับทำตามวิธีผมพวกนี้ง่ายแน่นอน โอเคก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ